สวัสดีครับพบกับรายการไรท์สาระกับครูแว่น QA ขอบคุณทุกยอดติดตามยอดชมยอดซื้อขอบคุณมากครับพี่นะอย่างน้อยให้รอดๆไปเดือนต่อเดือน <laughs> อีก2 วันนี้จะออกปะวะ <laughs> กูว่าไม่ออก ตามดูฮะสนุกสนุกกันไปนะครับอะไรออกวะครูก็ไปดูอีก2-3 วันเนี่ยไม่มีข่าวเลยใครจะออกเลยไปดูเอา เพื่อนคำถามไม่ใช่เพื่อนคำถามเพื่อนเขาถามมาว่านะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ๆแล้วบางทีอาจจะยังไม่ได้ดูคลิปผมอาจจะเอามาอัปเดตกันให้ฟังนะครับเราจะได้สนุกสนุกกับสินค้าที่เราซื้อไปเล่นกันกันแล้วกันของเล่นเด็กผู้ชายคนนึงอ่ะไอ้เหี้ยขอทำงานมาเหนื่อยขอกูซื้อของเล่นบ้างอ่ะใช่ไหมไอ้เหี้ยไม่ให้เก็บตังค์ทั้งชีวิตเลยก็ ขอเล่นอะไรบ้างอ่ะซื้ออะไรเล่นบ้างหาอะไรกินบ้างอะไรว่ากันไปบ้างนะตามนั้นเลยชีวิตมันสั้นสั้นนิดเดียวนะครับ เพื่อนเขาถามมาว่า ครูครับไอ้พวกมีดพวกเนี้ยเหล็กแม่งโคตรเยอะเลยจริงเหรอครับครูจริง แล้วผมจะเรียงจะแยกแบ่งมันยังไงอะอะไรอย่างเงี้ยอ๋อโอเคอยากให้เรียงลำดับโลหะใช่ไหมฮะ ได้ครับ ผมเรียงอะเรียงไม่ได้หรอกแต่ผมแบ่งกลุ่มมันได้เพื่อนๆไปแบ่งตามเองแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่า มันเรียงยากเพราะอะไรรู้ไหมมาดูกันนะครับผมแบ่งออกเป็น2กลุ่มเลยนะกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าเหล็กไอ้ที่เหล็กที่ผมว่าเนี่ยมันคือสแตนเลสบ้างเหล็กบ้างนะแต่เรียกรวมกันของวัสดุทำใบมีดนะครับ เกิดสงสัยตรงนี้มันมีหลายเบอร์จังวะ ใบมีดที่มีแทบจะ 90% ของบนโลกใบนี้เลยนะหรือแม้กระทั่งมีดที่เขาผลิตออกมาแล้วก็เพื่อการใช้งานและการสะสมก็ต้องมีจุดเริ่มต้นมาก่อนนั่นก็เรียกว่าตัวบ๊วย ตัวบ๊วยคือตัวล่างสุดนะครับตัวล่างสุดของอุตสาหกรรมมีดนะครับหรือเขาก็เรียกว่าตัวที่เขาทำมาใช้กันน่ะ บางบริษัทแม่งก็ผลิตมีดไปแบบ สูงๆไปเลยทั้งด้ามทั้งใบอะไรเงี้ยแยกบริษัทไปเลยก็มีนะครับแยกไปแบบถ้าแบรนด์นี้เช่นแบรนด์ Zero Tolerance เนี่ยทำแต่มีด high-end อย่างเดียวเลย Kershaw แม่งก็ลงมาทำแต่มีดตลาดล่าง นี่คือมีดตลาดล่างตลาดล่างที่ผมว่าไม่ใช่ว่าต่ำเตี้ยนะเขาเรียกว่ากลุ่ม budget steel ก็คือ โลหะประมาณเนี้ยเนี่ย 90% ของบนโลกใบนี้แล้วเขาเอามาเอาไว้ใช้กันคือมันทื่อง่ายรับง่ายราคาไม่แพงแล้วก็ผลิตได้จากหลายๆโรงหลายๆบริษัทเราจึงเห็นสูตรเหล็กที่มันไม่เหมือนกันอันนี้เบอร์ 12C27 นี่คือมีดแลน910 911 911 จะเป็นด้ามสีเขียว 910 จะเป็นด้ามสีดำ ผลิตใช้โลหะแบบเดียวกันนะครับแต่ก่อนไม่ใช่เบอร์ 12C27 แต่ก่อนเป็นเบอร์ 8CR13 MOV แล้วเขาจะเปลี่ยนทำไมแน่นอนนะเพื่อความอัปเดตให้มัน สดชื่นเปลี่ยนประกับแต่ก่อนไม่มีประกับสีให้เล่นนะเว้ยไอ้มีแลนด์เนี่ย มีแต่สีดำ เนี่ย ก็ไอ้ 8CR13 MOV ก็โรงงานหนึ่ง 12C27 ก็โรงงานแซนด์วิชอีกโรงหนึ่งก็โรงเหล็กเหมือนกันนะ แต่ละโรงเขาก็มีสูตรของเขาอ่ะซึ่งทำออกมาแล้วแม่งก็เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ตรงนั้นแม่งก็ก๋วยเตี๋ยวหมูไอ้เหี้ยนี่ก๋วยเตี๋ยวไก่ไอ้ข้างหลังนู่นนะแม่งบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวหมดเลย รสชาติเป็นไงอ่ะ ก็บอกพอก็มันก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ผมเทียบนะในกลุ่มใน segment เดียวกันนะมันคือก๋วยเตี๋ยวอ่ะเนี่ย อันเนี้ย Spyderco H1 นะ คุยเรื่องค่า Edge Retention การรักษาคมแม่งพอกันเลยแต่ไอตัวนี้เขาพัฒนาสูตรให้มันกันการกัดกร่อนได้มากที่สุด ใช่ไหม ก็แต่ละบริษัทเลยนี่คือกลุ่มฐานล่างเลยนะที่เขาแล้วแต่เขาจะออกแบบมานะว่าเฮ้ยยังไงแค่นี้ก็ สับสูตรหน่อยอะเติมนั่นเติมนี่นิดนึงแต่แม่งก็อยู่ใน range นี่ประมาณเนี้ย edge retention การรักษาคมพอๆกันอะใช้ไปเดี๋ยวมันก็ทื่อ ใช้อันนี้ใช้ไปเดี๋ยวมันก็ทื่อแต่ว่าทนน้ำทะเลก็มีจุดขายเขาก็เพิ่มจุดขายเขาเข้ามาแต่เรื่องของความคมทนพอๆกัน H1 12C27 8CR 13 MOV 7CR 17 AUS 8 ประมาณเนี้ยเลขประมาณเนี้ยแม่งพอกันเลย อยู่ประมาณนี้แหละแล้วแต่ว่าบริษัทเขาจะออกแบบแต่งสูตรอะไรตรงไหนแล้วก็มานำเสนอให้คุณฟังว่าเน้นงานเน้นนวดหน้าตาดี ไม่ใช่ <laughs> คนละอย่างกัน แล้วแต่ว่าเฮ้ยอันนี้นะผลิตมีดมารักษาคมได้ดีกว่านั่นนิดนึงนะ ราคาถูกลงนะสามารถรับคืนคมได้ง่ายขึ้นนะแต่ก็อยู่รวมๆมวลรวมๆกันนี่แหละ เนี่ยคือกลุ่ม 90% ซึ่ง เราสามารถหาซื้อได้ในราคาที่ไม่แพง เอางี้ดีกว่า ทีนี้ผมจะแนะนำแล้วนะ ทีนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นมีดกลุ่มนี้ ซึ่งไม่ได้อยากได้แบรนด์ไม่ได้อยากได้แบรนด์เนมอยากแค่รู้ว่ามีดพับมันคืออะไรอย่างที่บอกผมแนะนำซื้อต่ำพัน วางงบเลยต่ำพัน เกินกว่าพันสักบาทไม่เอาต่ำพันเท่านั้นจะเท่าไหร่จะ950จะ 1,000 เป๊ะ ไอ้ 1,000 นี่ผมให้รวมค่าส่งด้วยนะนั่นหมายถึงว่ามีดที่คุณจะซื้อเล่มแรกที่เอาไปใช้แล้วมันแบบ ไม่แพงมากอ่ะอันนี้ผมพูดตรงๆนะบางคนก็อาจจะไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากก็คืออยากจะลองเล่นดูอ่ะพูดง่ายก็เหมือนกูสมัยก่อนนี่แหละสมัยนี้ด้วยหนักกว่าเดิมด้วยเนี่ย <laughs> โคตรจนเลยเนี่ย <laughs> นะนี่ มันเป็นอย่างนี้แหละ ปากพารวยอะไรพาจนก็ไม่รู้ล่ะ <laughs> นี่ของซาแลนมูเหล็กก็ 8 CR 13 MOV อ่ะ ต่ำพันหักค่าส่ง50 บาทนั่นแสดงว่ามีดที่ซื้อที่แพงที่สุดที่ซื้อได้คือ950 บาท ไม่ใช่เล่มนี้นะเว้ยเล่มนี้ถูกจะตายห่า ต่ำ500ถ้า950ก็คงมีพวกซาแลนมูอ่ะ1161ผมขายอยู่950นะครับ ทีนี้ละมึงเฮ้ยพี่ผมไม่ได้อยากได้แบรนด์จีนงั้นต้องเพิ่มงบเว้ยต้องไปเล่นตัวที่มันสูงกว่านี้อันนี้กลุ่มฐานล่างเลยนะผมรวมเลขมาให้ละครับหรือเพื่อนๆสงสัยอะไรก็ส่งมา เพราะว่าที่มันต้องมัดรวมเป็นกลุ่มเพราะว่าอะไร ผมแยกไม่ออกอะ ออกไปใช้ได้ผมแยกไม่ออก AUS 8 8จะผมแยกไม่ออกมันแยกไม่ออกจริงไม่สามารถแยกออกจากการลับมีดได้ด้วยนะเหล็กพวกนี้แม่งฟืดแม่งก็คมแล้วอะแยกไม่ออกจริงๆหลับตาวัดไม่ได้เหมือนที่ผมเคยแนะนำอะมึงลองซื้อโค้กเอสเป๊ปซี่บิ๊กโคล่าใส่แก้วแล้วนั่งแดกกันแล้วนั่งทายกันอะวางมึงเดิมพันกันเลย กลางวงไอ้แยกแก้วที่มึงแดกอะยี่ห้ออะไร เอาเลยอ่ะเอาดิแต่แยกโค้กมันง่ายไง เพราะเรากินบ่อยเราจะแยกออก ลองมิรินดาฟิลมิรินดาฟันต้าวะ ยากนะมึง <laughs> แยกไม่ออกอ่ะเงินกองกลางลงเลยเอาเนี่ยพรุ่งนี้มึงไปเล่นกับเพื่อนเพื่อนในออฟฟิศเลยก็ได้เอาเลยเนี่ยเงินลงกองกลางเลย มาคนละพันลงเลยอ่ะเนี่ยแก้วนี้อะไร <laughs> สนุกแยกไม่ออก ผมไม่สามารถแยกได้แต่คนที่แยกได้มีไหมกูก็เชื่อว่ามันมีนะ เพราะว่าในทุกๆศาสตร์แม่งจะมีเทพกูเป็นแค่นักการตลาดนักขายอ่ะ กูก็รู้แค่นี้แหละรู้ว่าก็อ่านเลขเอาอ่ะไม่ใช่ประเภทแบบ เม่งตรงนี้ขุดเจอแน่ กูไม่ขนาดนั้นกูแค่อ่านให้ฟังมันเป็นประมาณนี้แต่เนี่ยมันคือกลุ่มเดียวกันนะลูกค้ามันพอๆกันเลยอะไรเงี้ย ทีนี้ไอ้กลุ่มที่เหลือ เนี่ยมันก็จะไปฝังตัวอยู่กับไอ้พวกมีดแพงๆนะพวก เอางี้ดีกว่าแม่งต้อง made in USA ถูกไหมมันแยกคือการตลาดบ้านเราอ่ะมันแยกออกเป็นแบบนี้ต้องยอมรับว่า ยังไงอเมริกามันก็ไม่ใช่มหาอำนาจ ยังไง พี่ จีนดีจะตายจีนมีทุกอย่างเลย ถ้ามึงส่งลูกไปเรียนให้สองประเทศมึงจะส่งมันไปเรียนอเมริกา อิตาลียุโรปหรือมึงจะส่งมันไปจีนรัสเซียมึงเลือกเอา กูตอบก่อนเลยนะกูส่งไปอเมริกา ทั้งๆที่กูก็ไม่เคยไปนะ เอาดีอ่ะแต่ที่กูเรียนหนังสือมาเนี่ยเปิด textbook เนี่ยแม่งมาจากอเมริกาหมดเลยนะมาจากโซนยุโรปเลยนั่งแปลกันเนี่ย ถูกไหม ถูกไหม ผมโตมาแบบนั้นน่ะ ถ้าผมจะต้องส่งลูกไปหรือเฮ้ยมึงไปเรียนสักที่นึงนี่มึงไปโรงมีดอ่ะ กูจะไปโรงซาแลนมูหรือมึงจะให้กูไปสไปเดโก้อ่ะเพื่อกลับมาเล่าให้พวกมึงฟังอ่ะมหาอำนาจเนี่ย อยากฟังอย่างไหนอ่ะอยากให้กูไปดูโรงไหนเลือกได้โรงเดียวอ่ะ เยอรมันตะวันแดงด้วยไหม ตอบเองเลยนะได้คำตอบแล้วมั้ย มันจะเป็นแบบนั้นนะพวกมีดที่มันสูงๆพวกตระกูล S30V S35VN L Max โอ้ยเฮียอะไรไม่รู้เต็มหมดสลิปเนอร์อิตาลีมั่งอะไรมั่งก็ว่าไปเลย นั่นคือกลุ่มเหล็กที่เขาออกแบบมาให้มันแบบคือพัฒนาจากธรรมดาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอะ แล้วไม่ต้องขายแพงมันเป็นเหล็กแบรนด์เนมเดี๋ยววันหลังมาให้ดูแต่อธิบายฟังตรงนี้ก่อนแยกทรงตรงนี้ก่อนทีนี้ล่ะไอโซนแยกขาดตรงกลางเนี่ย มันก็จะทับทาบกันมันจะอยู่แถวๆ VG10 มันจะทับทาบกันเว้ย และตัวต่ำกว่า VG10 ที่เขาเล่นงานตอนนี้คือ D2 ตัวนี้ บ้านเราเรียก SKD 11ถ้าสายช่างกลโรงงานจะรู้พวกเด็กทำโมรู้หมดแหละมึงตีมีดกันตั้งแต่เรียนมหาลัยแล้วดิ <laughs> มึงรู้ได้ไงมา ทำมันยันปืนเลย เอาเนี่ย จริงไหมนี่คือ D2 นะครับ D2 เป็นวัสดุที่ มันดีกว่าไอ้พวกเนี้ยตระกูลเนี้ย8คือดีกว่าคือมันแข็งกว่า มันรักษาคมได้มากกว่าแต่มันก็ยังไม่ขึ้นไปถึงสุดตรงกลางนี่เลยเป็นมนุษย์ครึ่งเทพไง D2 ที่ผมบอกอะแล้วแม่งก็เฮโลกันลงมาในมีดของกันโซ่ขายดีมากๆแล้วก็มีดโรงงานปลาหมึกออคโตพุสก็ออก D2 มาตัวนี้มีดออนตาริโอ ก็ออก D2 มา โอเคไหมเคอร์ชอบางรุ่นก็ออก D2 มาซัดกันตรงนี้ มันเป็นเส้นที่เขาลงมาเล่นกันน่ะแต่มันอยู่ข้างบนหัวกลุ่มอ่ะแม่งเป็นจุดตัดมนุษย์ครึ่งเทพแล้ว VG10 นี่ก็ถือเป็นมนุษย์ครึ่งเทพนะ ขึ้นไป S30 V อะไรมานั่นแหละเป็นเทพไปแล้วขึ้นไปแล้ว VG10 154 CM D2 ประมาณนี้แต่ D2 มันมีข้อด้อยจาก VG10 ก็คือ มันมีโครเมียม 12% หรือต่ำกว่านิดๆคือมันยังไม่ถึงว่าว้าวนี่แม่งสแตนเลสเขาว้าวนี่โครเมียม 14% นี่แม่งประมาณ12แม่งก็ต่อยเทพได้เหมือนกันนะแต่มันจะขึ้นสนิมได้ง่ายกว่ากลุ่มสแตนเลสคือมันจะไม่ใสแต่คุณสมบัติทางกลมันมีและราคามันก็ไม่แพงเขาเลยดึงมาไง เขาเลยดึงมาลงตลาดไงบางทีก็แต่ก่อนตัวเนี้ยเป็น AUS 8ถอดเลยเปลี่ยนลง D2 เลย ราคาไม่ขึ้นด้วยนะเอามาแทนเลย ในเว็บไซต์มันยังไม่ได้แก้เบอร์เลยอ่ะไปดูดิ เนี่ยประมาณนี้นี่คือคุณสมบัติของเหล็กทีนี้ปัญหาต่อมาคือ แล้วไอ้เหล็กพวกเนี้ยมันรับยากไหม มันทื่อยากมันก็ตั้งคมยากธรรมดาฮะ ไอ้อย่างเงี้ยใช้ไอ้เครื่องตั้งคมนี่มันลูดไม่ได้นะไม่สามารถทำได้ ไอ้นี่ทำได้เพราะว่ามีดมันไม่ได้แข็งมากเหมือนแบบนี้ไอ้นี่ทำได้อันนี้ต้องรับด้วยหิน แล้วก็ตั้งมุมไม่ดีมีมือก็เอาเลย นี่แล้วมันก็จะอยู่นานเพราะมันแข็งไงใช่ไหมครับแล้วมันก็เลยมีการพัฒนาสูตรของมันเรื่อยๆก็คือทำยังไงหน้านี่ความคิดของนักคิด ทำยังไงหน้าให้เหล็กมันแข็งแล้วทำยังไงให้แก้ปัญหาในการรับยากให้มันรับง่ายขึ้นมันก็ไปผสมเหล็กสูตรที่อะไรออกมาเต็มไปหมดเลยเพื่อมาแก้จุดนี้ไงมันคือมันแข็งด้านมันอ่อนด้านน่ะเข้าใจป่ะ มันแข็งด้านหนึ่งมันอ่อนด้านหนึ่งอ่ะ <coughs> มันเหมือนแบบ มันไม่พอดีไปหมดนะแต่ไอ้ที่พอดีมันก็มีนะแบบมึงอาจเป็นคนที่รวยมากอ่ะแต่มึงจนไอ้เหี้ย มึงจนน่ะเขาเลยไม่เอามึงไงแต่มึงหล่อนะ แต่มึงหล่ออย่างเดียวนะแต่มึงจนนะ กูหล่อนะเว้ยแต่กูจนนะ ไอ้เหี้ยนั่นก็หน้าตาธรรมดาแต่มันรวยว่ะเฮ้ยบ้านมันรวยอ่ะ แต่มันทำงานทำการอะไรไม่เป็นเลยนะหน้าตาก็เฉยธรรมดาแต่บ้านมันรวยพ่อมันรวยมาเลยอันนั้นก็แบบนึงไอ้นั่นต้องพัฒนาไง เราก็ต้องพัฒนาเฮ้ยแต่งตัวบุคลิกให้มันดีหน่อยไว้หางานหาการมันดูเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยธุรกิจที่บ้านก็มีนั่นคือวิธีแก้ทรงของมัน ไอ้ตัวแรกอ่ะเฮ้ยมึงหล่อนะเว้ย แต่มึงจนอ่ะโอเควิธีปัญหาของกูคือกูจนใช่ไหมเพราะงั้นมึงก็ต้องพัฒนาอาชีพมึงขึ้นมาให้มึงมีหน้ามีตาในสังคมบ้างให้มึงรู้สึกว่ามึงเริ่มมีตังค์ขึ้นมาบ้างไม่ใช่ว่าบอกว่าเฮ้ยมึงจนอยู่อย่างนั้นน่ะเหรอหล่อก็จนอยู่งั้นน่ะ ไม่เกิดการพัฒนา เหล็กพวกนี้ก็เหมือนกัน เฮ้ยทำยังไงดีอ่ะให้เราอยากได้คุณภาพที่แม่งพอๆกับ VG10 เลยอ่ะแต่ราคาเราไม่อยากขึ้นไปชนกับ VG10 อ่ะเราอยากดึงลงมาข้างล่างแม่งก็เลยเอา D2 มาลงไง ได้แต่มันจะเป็นสนิมง่ายหน่อยนะเอามาล่ะแต่มันถูกนะเว้ย เนี่ยไง VG10 ดีไหมดีแต่มันแพงนะมึงเหล็กญี่ปุ่นนะ เอาก็ล่ะแพงนะแต่มันดี ผู้หญิงคนนี้มันโคตรสวยเลยเฮีย ปากหมาผายเลยปากเหม็นด้วย ไม่เอา ก็สวยนะเว้ยไอ้ผู้หญิงก็ต้องพัฒนาตัวเองต่อใช่ไหมพัฒนาไปเรื่อยเฮียทำยังไงไว้เฮียให้หายปากหมาดีป่ะไอ้สวยอะสวยอยู่แล้วเฮียปากเหม็นด้วย ว่าไปอีก คนโอ้โห เจ๊ดูไม่ได้เลยเจ๊ตัวอ้วนตึบเลยเจ๊เขารวยจังเลยวะ เจ๊แก้ไงเจ๊ก็ต้องลดหุ่นหน่อยเด้ฮะแต่เจ๊รวยอยู่แล้วเนี่ยไม่มีปัญหา ก็แก้กันไปอย่างเงี้ยมันก็แก้กันไปเรื่อยๆอ่ะแล้วมันก็ช่วยกันคิดอ่ะแล้วมันก็พัฒนาของมันขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันก็จะมีไอเหล็กอีกกลุ่มหนึ่งที่พัฒนาสูงขึ้นไปอีกพวก S110V ออกมาว่าไอ้เมื่อวานน่ะสไปเดอร์โก้เมื่อวานน่ะพัฒนาสูงขึ้นมาอีกคือแบบแพงไม่ว่าขอให้แม่งดีอ่ะมีนะมึงกลุ่มพวกนี้มึงเห็นไอ้พวกรถอิตาลีแม่งวิ่งกันบุ้มบั้มบุ้มบั้มบุ้มบั้มแม่ มันเคยบอกมึงมันประหยัดน้ำมันกี่กิโลลิตรไหมไม่มีไม่ได้บอกกระชากออกกี่วิ0 ถึง 100กี่วิเขาไม่ได้สนเรื่องน้ำมันเลยสัตว์ แล้วแต่เขาออกแบบตามสูตรซาแลนมัว เฮียเอาซาแลนมัวแล้วเอา S30V อเมริกามาไหม แล้วมันจะตกเล่มเท่าไหร่วะอ๋อตกเล่มเราประมาณ 3,000 น่ะพ่อมึงซาแลนมูใครจะซื้อเล่มมา 3,000 มึงดูตลาดด้วย จริงไหม ใช่ไหม โรงงานมันจะไม่มีปัญญาเหรอแต่แบรนด์มันไม่ดันมึงต้องดันแบรนด์ใหม่ ซาแลนมูมันเข็นไม่ออกถูกป่ะ อันเนี้ยเล่มนี้ขายณตอนนี้เลยนะ490เนี่ยยี่ห้อเนี้ย490 บาทวันดีคือดีแม่งจะไปขาย 2,500 เปลี่ยนเหล็กหน่อยขายได้ไหม ก็ไม่ได้ใช่ไหมมันคนละกลุ่มกัน อีกคำถามหนึ่งก่อนจากกันไปครูครับผมดูในกลุ่มของพวก EDC เขาบอกว่าเหล็ก M390 เนี่ย มันใช้ไม่ต้องรับตลอดทั้งชีวิตมาเลยเหรอครับ <laughs> เข้าใจความหมายไหมก็คือคุณอาจจะเคยได้ยินบางกระแสว่าเฮ้ยเหล็กเนี่ยนะใช้ดีมากเลยนะคุณแทบไม่คุณไม่ต้องรับคืนเลยคุณใช้ไปเลยจนชั่วชีวิตคุณเคยได้ยินคำพวกนี้ไหมฮะ ต้องมีผ่านมาบ้าง คมมีดก็เหมือนความรักนี่แหละ อยู่กันมา10 ปีแม่งยังเลิกกันได้เลย ทำไมคมมันจะไม่ทื่อ ใช่เปล่า ไอ้เหี้ยพูดมึงมีปมเลย <laughs> อ่ะจริงไหม ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ ล้วน อนิจจังวัฏสังขารา ลาภยศศรัทธาย่อมมีผันผวน ความไม่แน่นอนนั่นแหละแน่นอนที่สุดนะครับการผูกก่อนสึกหรอของสินค้าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ เกิดขึ้นเสมอ การสึกกร่อนเกิดขึ้นตลอดเวลา ไม่มีอะไรอยู่ยั้งยืนยงหรอกอ้าวแล้วก็โฆษณาแบบนั้นคืออะไร ก็อาจจะเกี่ยวกับการที่ เราใช้มีดพับในแต่ละวันน่ะก็คือมองเลยค่าเฉลี่ยของการใช้มีดพับวันเนี้ยพกมีดไปเนี่ยมีดเล่มเนี้ยคุณจะไปใช้อะไรถามจริง กูถามจริงๆเอาไปใช้อะไรอ่ะ เอาถามกูเหรอผมใช้นะ ผมใช้คมมัน นี่ อันนี้ความเป็นเล็บสัตว์ของมันการวางนิ้วชี้ของผมแล้วก็การที่แกะกล่องแพ็กเกจของมาจะมีกระดาษกาวแปะมาใช่ไหมฟลุตมันง่ายนี่ไงง่ายไหมลงนิ้วพอดีเลย แล้วมัน control ง่ายเนี่ย นี่แหละผมชอบมีดทรงเล็บสัตว์แบบนี้ ง่ายไหม มันทำงานง่ายดีอ่ะตัดเชือกก็แฟบเรียบร้อยจบข่าวถ้าเชือกมันหนาหน่อยก็เอานิ้วโป้งมาดันตรงนี้ขูด เรียบร้อยลูกค้าเอากี่เมตรครับ กูเป็นพ่อค้าไงค้าขาย ถูกไหม ได้ใช้ละ นะครับแล้วอย่างเงี้ยถ้าผมพกไว้เนี่ยผมคงไม่ได้ใช้อะ พกไว้ยันตายอยู่อย่างนี้แม่งก็คมอยู่อย่างนั้นอ่ะก็แน่นอนนะเพราะกูไม่ได้ใช้นี่ เขาคงออกแบบมาแล้วล่ะว่า มนุษย์หนึ่งคนเนี่ยนะในการใช้คมมีดอ่ะมันจะซักกี่ครั้ง ถูกไหมฮะ มนุษย์หนึ่งคนในการออกแบบทรงมีดเนี่ยมันจะใช้สักกี่ครั้งเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เหล็กเป็น M390 ซึ่งมันก็จะแข็งเหี้ยๆเลยนะ มันก็คงไม่ทื่อละมั้งตามอายุขัยของเขาอ่ะซึ่งเขาก็คงซื้อ M390 ก็คงมาเปิดเล่นแบบเนี้ย เขาคงไม่ไปวิ่งไปหันนู่นนั่นนี่หรอก น่าจะเป็นแบบนั้นก็เลยนำเสนอแบบนั้นคนก็เลยคิดว่ามันเป็นแบบนั้นแต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าเราเอามาทดลองทางกลในแลบเราจะรู้เลยว่า คมพวกนี้เราใช้ได้เขาเรียกว่า เรียกเป็นฮิตแล้วกันกี่ฮิต1 2 3แต่มันคือเขาเอามาตัดกระดาษนะ1 2 3กี่นับเป็นเขาก็ได้ เราก็จะคำนวณได้ในการตัดที่ใช้อาจจะใช้ robot ในการ control มัน เพื่อควบคุมค่าให้มันนิ่งที่สุดแล้วก็เอาโลหะ ทุกอย่างมาตัด เราก็จะได้ข้อมูลมาค่าหนึ่ง ถูกไหมฮะนั่นคือความจริงเราก็จะรู้ว่าอ๋อเหล็กแต่ละอันเนี่ยมันใช้ได้กี่ cut อะไรประมาณเนี้ยซึ่งแม่งก็ไม่ยั้งยืนยงหรอกก็คงตอบคำถามเพื่อนไม่มากก็น้อยนะเดี๋ยวหลังจะหยิบของให้ดูใหม่ดีครับ